เพื่อนหลังนั้นหมอคำหันหั่นนะ
เรามาจกบ่
บ่เราติดต่อพวกรถไทยรถจกรถพอร์ตหั่นนะ
เราเราติดต่อได้
เราได้เออเราติดต่อได้
ลองถามมึงเพิ่นนี่
ถามเออถามไว้นะพ่อทำได้กะให้เพิ่นเอามาเนาะเออ
โดยโดย
เอฟ ซี ถามมาว่าถ้าเพื่อนแล้วเจะสิเอาไผก็มาอยู่นำ
เนาะ
น้อง
ก็คือสิ มารับเอาไว้อยู่
อืม
อืมถ้าบ่แล้วก็ถ้าเพิ่นบ่มีหม้องอยู่ก็เอามานอนนำกันก็ได้เนาะ
แม่น
ก็โทรถาม เมื่อคืนกับแต่เช้านี้เพิ่นว่า ยังอีกสามมื้อ เกี่ยวข้าวแล้ว ก็ถ้าให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก็สิมารับเอา
อืม
อืมถ้าบ่มีรถเมื่อก็บอกชุมเมื่อยเดี๋ยวสิพาเมื่อเอา
แม่น
เผื่อเป็นมีเครื่องมีของ
มีอยู่แล้วเนาะ
น้องน้องแท้ๆนี่บ่
เลย
ยังบ่ได้มีลูกมีผัวบ่
ยัง
โอ้จักปีแหละ
สิบสี่
สิบสี่ปี
ประมาณสิบสามสิบสี่
อืม
น้องเนี่ยก็
สุดใจ
เออน้อง อ่าเปิดภาพมาบัดนี้ทั้งทพ่อเตรียม เรียบร้อยบ่ได้เนาะอ่า
เออ ทำเช่า
ซ้ำเศร้า
ง่ายงาน
ง่ายงานบัดนี้ โอ้
งานกับบ่ไกลบ่ไกลผู้นี้ไก่บินตก
ไกลอีกไกลเป็นตกเลย <laughs> โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อเนาะทั้งพ่อสร้างไว้พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
เตรียมง่ายงานไปทั้งพุ่นรอถ้าเอาดินเข้าบัดนี้เนาะ
เลย
โอ
เราถ่ายดิน้
จะได้เท คานกลาง แกะเรียบร้อยบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม
นี่แต่ขาแต่อนามัยหดน้ำ
ไม่
มันแข็งแต่มือเอาดินเข้า
มันแข็งกว่าก็ หน่อย บัดใหญ่ไปทั้งพุ่นบัดนี้ อืม หัวไว้อันนี้บ่ได้บ่ได้เอาออกบ่นี่พอ
มาแล้วมันนั่นสิหักไปพุ่นเด้
อืมหักไปพุ่นตืม โอ้ หักไปพุ่น แต่เศร้าเสี้ยวอยู่ดี ที่ข้าวที่ข้าวเศร้าแล้วบ่พอ
โอ้แล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้วนี่เหลือแต่ข้าวเที่ยงวันนี้เนาะ
ลวกมี แม่นลวกมีกินมาแต่บ้านพุ่นละไปเพื่อน
อืม กินข้าวลวกมี
เอานะหันแล้วจับ แจมันหันได้อยู่หันไปหัน ยันมิกเพิดหันมันชิลอนบ่
อืม ย้ายไปที่เฮือนน้องน้ำฝนบัดนี้
เลย
ย้ายไปพุ่น
คันพุ่น
แล้วได้สะพอลืมเลยพอไอ้เรื่องดินได้ได้ถามอยู่บ่
ก็ถามอยู่ได้ยินเขามาถามว่าสิ เอารถไถมาเบิ่งว่ายามมันช้าแล้วก็จะให้ติดต่อใหม่และเรื่องดินถมนี่ก็ดีนี่มันว่ามันมันสิช้านะ
อืม แม่นั่นแหละ
สิเอาเป็นรถใหญ่บ่
เยอะกับตัวนั้นแล้วมัน
ถ้าถ้าได้รถใหญ่ก็อยากได้รถใหญ่อันนั้นเนาะ
แล้วรถใหญ่มันมีอยู่ว่าซั่น
จังว่าพอก็ยัง
อยู่แถวๆนี้ยันมาพอฮู้เนาะ
อันนั้น แถวบ้านนาบ้านหยังผู้ติดต่อรถก็ เรามายกดินมันนึงสิถามเบิ่งเฮือนหลังนั้นหมอคำหั่นหั่นนะ
เรามาจกบ่
บ่เราติดต่อพวกรถไถรถจกรถพอร์ตหั่น
อื
เรา
นะ
ม
เราติดต่อได้
เราได้เออเราติดต่อได้
ลองถามมึงเพิ่นนี่
ถามแล้วถามไว้นะพ่อทำได้กะให้เพิ่นเอามาเนาะ
โดยโดย
ยันว่าเอารถไถยันว่ามันช้าเนาะ
โดย รถไถนี่ห้วยสองสามมือยังบ่ได้เต็มเลยรถไถนี่ เนาะ โดย
รุ่นที่ห้าคันมันนั่นนี่สิเต็มไว้นะ
อืม โอ้ เทคานนี่เบิดเลย คานทับกลางเนาะ เพราะว่าครั้งแรกหันมาให้รถไถเพิ่นมาเมานี่ห่วยเพื่อสิแล้วนี่สามมื้อยังจักสิแล้วหรือบ่นี่
สาวคือไล่ม้อยอยู่ซั่น
ฮะ
น้องสาวคือไล่ม้อยอยู่ซั่น
โอ้น้องแต๋วบ่ โอ้อยู่ตู่พุ่น ไปเดี๋ยวไปหาทางน้องแต๋วก่อน เนาะ ไปเอาไหม สบายดีป้าลุงเนี่ย
น่ะสบายดีเนาะ
เหลื่อมตาได้ข่อย <laughs> ไป
อืมเพิ่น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 ตัดเพิ่นตัดไปเพิ่น
แล้วจะสิโค้งไปทางคุณเด้ วันนี้ทางสบุญก็เข้ามาว่าสิถามทั้งพ่อในสร้างกันแหละเรื่องเอาดินเข้าเพื่อนเนาะแต่ว่าเราไปถามทางคนนั้นอีกก่อน พอได้เข้ามาไว้เพิ่นก็จะได้เทคาน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายคันเท่าไหร่ยังบ่ฮู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้า ตก อ้าเสือลายคักแท้บ่นี่ เสือลายหมาเห่าเลยเฮ้ย โอ้ เนาะทางน้องแตว อ่ะสบายดีได้อน้องเด้
โดยสบายดี
อ ระวังได้หมาเห่าได้เสือลายเลย <laughs> แล้วเรียบร้อยเนาะ
เลย
ยังเหลือรอถ่าแต่เอาดินเข้าบาดนี้ ยังอันนี้ขาวๆเลยกุญแจบ่
อืม
โอแม่นเนาะ ค่ะ ไอ้ทั้งพอสร้างมันไปถามยังไม่ได้ไปถามอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าขายขั้นเท่าไหร่ พอได้ไว้กะมันกะสิให้เพิ่นมาที่ให้น้องมันกะเพื่อมีงบมีหยังต่อกะจะได้ดำเนินการได้เนาะ ไว้สิมันกะบ่งาม อืม เบิ่งแล้วก็ตั้งนี่สูงกลัวเนาะ
บ่มันมัน
เพิ่นคิด
มันตามหน้าดิน
ตามหน้าดินเนาะ
ตำ
แม่น
อืม
เพราะว่าทางนี้ดุบกว่าเลยข้างในมันมีดิน
แม่น เออได้เฮ็ดก็คือสูงกว่า
แม่น
ทางคุณเป็นหน้าดินสูงเด้ เขาวกินน้ำแล้วบ่เฮ้ย
เลยกินแล้ว
ได้ยังกินมานี่
คือศีลแต่ละวัน
ขวดซีนนะเมื่อวาน
อุ่นหลับ
ว้าบูบูเด้อบ่
ว่ามันมีบ่หลาย
อืม
อุ่นแหละ
อุ่นไว้ กินได้ตอนเช้าไอ้เนาะกินได้ตอนเที่ยงบาดนี่ โอ้
ส่องเบิ่งเงาตัวเอง
เพิ่น
อืม หัวไล่บ่
เลย
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเงาแนวนั้นนะ
เริ่มสิหัวบ่ไล่ได้ อืม ไอ้ก็คิดว่าพอสร้างเพิ่นได้ถามมีดินมีหยังก็ได้เข้ามาแต่เช้ามานี่ทางเราว่ายังไปถามเดี๋ยวเฮ็ดเวียกตอนนี้แหละสิไปถามเพื่อนทางนั้น ติดต่อถ้ามีเบอร์โทรเพิ่นก็ง่ายอยู่
หึ มาเด้อมาเด้อมา
เจ้าอย่าเจ้าอย่ายิ้มใช่ไหมเจ้ายิ้มใส่หายนะฮะ
เนาะ บ่เพิ่นนั่นน่ะมาพี่เอ้ยมา มาพี่เอ้ยพี่ เออมาเลย
ใส่ผ้าปิดปาก หน้าตึงๆมานี่สองสามมื้อหน้าตึงแต่เว้ย
ไข่วะ
หึ มันแบบลูกๆหนูอะไรขึ้นจากนั่นใดไปกินยาแก้ปวดกะขึ้นหนาแบบคือแบบ
คืออ้วนได้บัดนี้
คือตุ้ยคือยังไปยื่งแวน
งาม
เอองาม
งานแบบนี้บ่เอาได้บางทียังแค่ปิดผ้าปิดหน้าอยู่ยังเขาเจ้าท่วงว่าหนาคือตุ้ยแท้หนาคือเบ่งแท้ กินข้าวว่าว่าน้องแตวนี่บ่กินข้าวหลายบ่เนาะเบ่งออกเบ่งออกบ่
เนอะ เออหัว
อืมหัวอะไรทางนั้น
เอาพี่นี่มานะแม่เห็นไหม
เจ้าอย่าว่าน้ำเจ้านั่น
เอาพี่เห็นไหม จ๊ะเอ๋ เออ
ใจเอทำนะ
เออเพิ่นดีเพิ่นดี
ดีเลย
เออ เออหยอกได้เริ่มหยอกแล้วบัดนี้หยอกจ๊ะเอ
เริ่มหยอกแล้วเริ่มดื้อ๋ ทางเราพอ่
แน นว่าแต่เพิ่นสิให้ไปเลย
ย่านย่านคนหายเลย
เออ เออ
โอ้เนาะแต่พ่อก็ใส่เสื้อลายค่ะแค่มาเลย ลายแล้วอ้อยอยู่เลย
เออ
ว้าโถ มีแต่ว่ารอถามเบิ่งให้สะพ่อถามก่อน
แม่น
เนาะเรื่องดินเอาเขาเฮือนน้องแตวว่าทั้งงบน้ำเบื่อนี่พ่อบ่ทำพ่อก็จะได้ช่วยกันเอาเข้า
ถ้าสิเอารถไทยนี่
สามมื้อยังบ่ได้เอาเลยมันบ่ได้แม่นน้อยๆได้เลย
โอ้ สามมื้อจะเต็มเลยบ่เนาะ
รถไถมันมาถอกน้อยเดียวนะรถไถนะ
แม่นเพื่อไปขุดอีก
เพื่อจะไปขุดเพื่อมาอีก ต้องรอถ่ารถใหญ่พุ่นแหละ เออ เอฟ ซี ถามมาว่าถ้าเฮือนแล้วเจ้าจะเอาไผก็มาอยู่นำ
เนาะ
น้อง
ก็คือสิ มาหับเอาไว้อยู่
อืม
อืมถ้าบ่แล้วก็ถ้าเพิ่นบ่มีหม้องอยู่ก็เอามานอนนำกันก็ได้เนาะ
แม่น
ก็โทรถาม เมื่อคืนกับแต่เช้านี่เพิ่นว่า ยังอีกสามมื้อ เกี่ยวข้าวแล้ว ก็ถ้าให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก็สิมาหับเอา
อืม
อืมถ้าบ่มีรถเมื่อก็บอกชุมเมื่อยเดี๋ยวสิพาเมื่อเอา
แม่น
เผื่อเป็นมีเครื่องมีของ
มีอยู่แล้วเนาะ
น้องน้องแท้ๆนี่บ่
เลย
ยังบ่ได้มีลูกมีผัวบ่
ยัง
โอ้จักปีแหละ
สิบสี่
สิบสี่ปี
ประมาณสิบสามสิบสี่
อืม
น้องยังก็
สุดใจ
เออน้องสุดใจข่อยว่าน้องดวงใจ
เนอะเจ้าว่าน้องดวงใจว่าเจ้าน่ะ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าน้องดวงใจหรือสุดใจเนี่ยเออ
เออ
สุดใจ
น้องสุดใจ
เออ
เอ ลูกมันพ่อคนนี้บ่
แม่น
ถ้าพ่อนี่ไปเอาก็แม่เจ้านี่ได้จักคนก็
สี่คน
ได้สี่คนแต่เจ้าเจ้าได้อันกับบรรดาพ่อคนเก่าได้จักคน
สอง แล้วก็น้องอีก มีสามพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้อยกับอ้ายหั้นพ่อหนึ่งแล้วก็น้องกับน้องอีกก็พ่อหนึ่ง
แล้วก็วันนี้จังพอมาเอาก็แม่เจ้าจะได้อีกสี่คน โอ้ทั้งหมดนี่
อืม
แปด ตอนนี้ยังหก
ตอนนี้ยังหก
แปดคน
เพิ่นเสียบ่
อ้ายเสียแล้วก็น้องก็เสีย
อายที่อายเจ้านะ อ๋อ เสียแล้ว แต่ว่าตอนนี้พ่อเดียวแม่เดียวเจ้านี่คือมีแต่เจ้าคนเดียว อายแท้ๆเจ้าหันเสียบ่
อ้ายเสีย แล้วก็น้องยัง แล้วก็ติดกับน้องอีกเสีย
อืม อืม ว่าไงว่าแม่เจ้านี่มีสามผัวเนาะ มีพ่อเจ้าคนแรกได้สองคน แล้วก็มาคนที่สอง
อืม
ได้ผู้หนึ่ง
สอง
ได้อีกสองคน
ได้อีกสองคน
แม่นแล้วกับผู้นี้ได้สี่คน
อ๋อ อ๋อ
เป็นแปดคน
เป็นแปดคน
ตอนนี้ยังหก
ตอนนี้ยังหกเสียไปสอง
เออเสียสอง
อืมอืมอืมอ่า อ่า ไปขูดวันใดเห็นห้อยมือเจ้าของแล้วค่ะ
อืม
<laughs> ป้าฉันพอดีชื่อแล้วมาฝากน้องแตวพอพี่น้องเอ้ยได้เข้าไปอันน่ะ
เออ
ห้านเข้าคาโมมานี่ เห็นอยังบ่หน้าเจ้าของนะหัวไร ฮะ
<laughs>
เห็นบ่ลูก
เช้าไล่แล้วบ่ติ
หัวไรแล้วบ่
เราแล้ว
เอา
จ้ะเออ
เอาอยู่บ่เข้าเลย ยายประตูคอยน้ำชุบอีกเด้อ
เออเอาข้าวเหนียวใส่อีก
หอมกุ้มๆแตวเอ้ยของฝาก
โอ้ย
ป้อนตรวจ
ใจละ
เออ
โดยข้าวที่ประตูกินมื้อนะ
เออ
เกี่ยวเหรอ
เออกินแล้วจัดให้เราเลยจัดให้พ่อเลยไป
ได้ไหนมาเลย เห็นเราตุ้ย
ของโอ้ยของเรา เฮ็ดมื้อนั้น
โอ้ยเขียนแม่ย่างปะ
เอาให้เพิ่นหิ้วไปจ้าเพิ่นยังหิ้วไปจ้าน่ะบ่เออ
เฮ้ยอยากได้น้ำแม่
บ่ ยันว่าคือน้องพิงนี่
อืม เขียนแม่ย่างปะ
เออ
โตยังบ่ห่มเนาะ
เออ
แกะนี่เลย
แม่น
เดี๋ยวได้นางข้างฟังห่มพี่พ่อ
มันเป็นเป็นกล่องอยู่มีบ่วงอยู่
มีบ่วงอยู่แต่ว่าบ่วงยางที่ถนัดบ่
ยันบ่ถนัดเนาะ
ถ้ามันแดดกับโต๊ะแรงนะมากลางพอกินในห่มพี่
นั่ง
นั่งฟังมันในนั่นสิ
มาที่หายเลยป้าป้าเจ้าไปวันนี้พอดีหาย
เอ้ย เออ
กินไข่กินไข่บ่เอาไข่บ่เอามาเอาไข่เอา
กินไข่กินไข่
เอ๊ะหัวอะไร
เอามือจับเลย
ตักแท้เพิ่นป้อนเพิ่นดู
มือจับเลย
เอาน้ำเข่าเอาน้ำดำๆราดให้พ่อเนี่ยแต่ไว้มันจึงแซ่บ ตัดเบิดดด
บ่มีน้ำตัวนั้นบ่แซ่บแล้วเนาะ
แมน น้ำเข่าคาโม
ยังหันๆอยู่เนาะ
เนี่ยหอนๆได้นี่มาจากห้านเลยได้พอไอ้กินแล้วกลับมาเลย กินฮอดเจ้าเฮ็ดมื้อน่ะ ซื้อมาฝากกันน้องแต๋วกับพ่อก่อนเหรอ
กินบ่
ไหนอยากกินกินแน่แซ่บๆกับกินฮอดแต๋วเลยอยากให้กินแซ่บคือกัน นะ
โอ้ย
โอ้ บัดเจ้าแก้ไม่เด้อเจ้าเด้อจะกินบ่ได้เด้อพวกอันประตูหวดปองพริกเลย
แกเอาไหม
เออแก้ไม่
นั่งในป่อนไป
ให้แม่ป้อนเด้อ หัวอะไร
มานั่งนี่
นั่ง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  อ่านั่นแหละพอลาดเข่ารถจังนัว โดย แดดยังบ่วิดเนาะ อืมแล้วถ้าพอเห็นลูกสาวมาเพิ่มอีกคนนึงดีใจเลยเนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่า
เอาหมดเลย
โอ้หมดเลยเนาะ
อันนั้นยังไง
เออใส่หน่อยนึง
<laughs> ยังมาเลยนะ
ใส่ก็ได้
<laughs> สลายเซฟลายแล้วอ่ะ เอาใส่ถุงยางนะไว้ก่อนกินบังดูถ้าแซ่บนี่ติดใจ สิว่าฝากอีกพอในเฮือนกับมักเข่าคำโม อ่าตัวเนาะ แซ่บคือเก่าอยู่บ่
แอบเพื่อเอา
แซ่บคือเก่า
อย่าไปหมดก่อน
อย่ามันบดก่อน
เอาเนี้ยใส่
โอ้เขาเดียวใส่อีก เด้น้ำซุปนี่เอาถ้วยมาแก้ใส่สดเอาพวกง่ายๆรสมาสด บวกนั่นอย่าบอกภาษาใจ
เมื่อแม่ไปเอาถ้วยกันอ่ะ
อืมมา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  มา
อืม
เอ๊เก่งเก่งเก่ง อืม
อืมยำฮะ เดี๋ยวไปเอาถ้วยกัน
อ่า หัวเอ้ยแม่ไปเอาถ้วยก่อนเด้อ แม่ไปเอาถ้วยมาป้อนข้าวให้เจ้าเด้อ อืมกินอะไรจะได้ตุ้ยพอเอ้ยเนาะ
อยากให้มันตุยแล้วนี่
ตอน อย่าให้ตุ้ย
มันบ่ตุยกินเลยยังบ่ตุยื
อ มยังก็ได้กินเลยเนาะยังบ่ตุ้ยอยู่ เอฟ ซี ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจทั้งทพอไลน์พ่อพี่น้องเอ้ยได้ยินนะว่าเมื่อวานนี่โอ้ย เอฟ ซี ก็บางคนเพิ่นก็ ให้พ่อสู้ๆแล้วว่าเป็นกำลังใจ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะเกี่ยวอีก อืม
บัวลายเอ้ย มัมมัมมัม
มันยาวเลยมันไปไปเป็นทางการนี่
ปักกระดก
อืม ไม่ได้เป็นทางต่อแล้วแล้วอะ
กินอ่ะบอกเออเอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งบ่ข้าวบ่ข้าวลูก
อืม ก็จะเถื่อยเลยเนาะ เปิดสีเดียงลูกใหญ่เนาะแต่ละนั่นพอพี่น้องเอ้ยโมเมนต์ง่าย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาเอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเอาให้เบิ่ง
เราอยากกินกันเดี๋ยวนี้เลย แซ่บเราวะเย็นแต่เบิดก่อน เพราะว่าส่วนลายกับโดนๆเข่าเท่านึงหั่นเข่าคาโมนี่เพราะมันอยู่ซอยดึก อยู่ในตลาดเซโน เดี๋ยวจักมือสิลูกสาวเกี่ยวเขาได้เอาสิพาเมื่อหับเอาลูกสาวเด้อ
โดย
ลูกสาวหล่าบ่ผู้นี้นะ
ไม่ละ
อ๋อคือไผคือน้องแต๋วหรือคือพ่อ พ่อแต๋ว
บ่คือไผ
บ่คือไผ
ผู้ชายมันคือผา
อืม
ตัวเอาเมียมัน
ผัวเมียคือเจ้า
โดย
อืม เนี่ย แล้วคุณมือนี่เพิ่นอยู่กับไผซะแต๋วน้องสาวอยู่น้ำป้าบ่ อยู่น้ำพี่น้อง
อยู่ อยู่คนที่บ้าน
เอ้า
เส้นนี้มั้ง
ใช่นี่ก็ใช่
พอมัด
โอ
พอมัด้
อยากได้น้ำอีกแล้วแต่เอ้ย
เออเมื่อมันเปื้อนเบิ่ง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 
กินแล้วกินข้าวแต่แซ่บได้เรากินเนาะ โอ้ยแต๋วน้อยเอ้ย คือดีเลย หายังพอ
หาบวงใหญ่แล้ว
หาบวงไง
หาบวงไม่ได้บวงอยู่เลย
ใช่
สุดเริ่มสุดประสาทใจเลยเราอะ
มันอ้อนนี่ตัวนี้
แม่นบ่วงยางได้เพิ่นเอามาให้ อันกับในห้าง
งั้นลงได้ก่อนนะ
อ่ะตรง พอ บังพอ นี่แหละ
กินไหม
เอาอยู่ในคนในบ้านเนี่ยอ้ายน้องบ่มีบ่ในบ้านเพิ่นคือบ่อยู่นำเพิ่นเพิ่นบ่ให้อยู่นำบ่
ก็ ประมาณนั้น
อืม ตอนนั้นก็เมื่อเอาน้องมาอยู่นำไม่ไหวแล้วแต่เว้ย
เลย
อีตนได้เนาะ อยู่นำเพิ่นก็สิเป็นแบบไร บ่เคยอยู่นำเฮาได้ มีกินทำใดเฮาก็ช่วยหากันกิน แต่ที่ผ่านมาเพิ่นบ่อยากมาอยู่นำบ่
ก็แต่หน่อยอยากมาแต่ว่า เทิงผลเขาอยากได้ควาย อยากได้ควายน้ำพอ
เอ้า เป็นแบบไรประเภทนี้คือเนี่ยแบบแปลกๆแท้
จำพี่ออก
โอ้ บอกง่ายว่าถ้าจะเอาน้องจะมานี่ต้องเสียควายให้เพิ่น แบบว่าเอาลูกบ้านเพิ่นออกมานอกบ้านสิบ่
ก็ รู้สึกประมาณนั้น
แล้วบัดนี้ได้เจ้าเสียเมื่ออยู่นำสิบ่ได้เสียควายบ่ซะบัดนี้
ก็ตามหลักของเขานี่ อยากได้แต่ เดี๋ยวนี้มันล้าสมัยแล้วเขาคิดว่าเขาสิบ่เสีย
อืม แบบแปลกประเภทนี้นั่นทางพุ่นก็ว่าขออนุญาตลาวเทิงคือกันบ่
แม่น
อ๋อ อืมอืม แต่พอถ้าพอมาอยู่บ้านเนี่ยบ่ได้มีสัมมโนบ่เจ้าน่ะพอ
บ่ยังไม่ได้เฮ็ด
ที่ผ่านมาบ่ได้มีสัมมโนบ่
ยังไม่ได้เฮ็ด
เออ บัดนี้ก็ ถ้าว่าได้มีเฮ็ดสัมมโนนี่เฮาสิเอาไผเข้ามานี่เฮาต้องคิดก่อนบัดนี้เนาะแล้วก็เอาเข้ามาบัดเดียวถ้าเฮ็ดเอาถ้าสิดึงคนมาเพิ่มอีกบัดนี้มันเปลืองหลายได้บัดนี้ คือน้องแต๋วสิเฮ็ดนี่น้องแต๋วต้องเมื่อขอจากในบ้านนี่บ่พอจากในบ้านมันเกิดน้องแต๋วบ่ หรือว่าบ่ได้เมื่อ
เมื่อเอาอยู่
เมื่อเอาไปยังยืนอย่าพูดแม่นบ่
แม่น
นั่นแหละ
เออ บอกง่ายว่าเอาใบยั่งยืนจากในบ้านบ้านเกิดเมืองนอน มาง่ายมาอยู่บ้านนี่เนาะ อืมอืมอืมเนาะ อ่ะได้จังถามกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสัมมโนให้พี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็มีข้าวๆทั้งเอ้ยเพิ่นถามมาอยู่เนาะให้น้องแต๋วกินข้าวก่อน โหคายทิมให้มาเฉย ชินหมู อ้าหัวลายเอ้ย อืม นั่นแหละ เฮ้ย เหยียบน้ำเลย อ่ะเนาะ อืม โอ้แท้จริงมาในเครื่องนี่มีจักตัวดิพอ
เยอะๆนี่แหละ
โอ้แต่นี่เพิ่นมา
มาผู้อื่น
มาผู้อื่นเพิ่นมา อืม อืม น้อย ทางน้องสาวหรือว่าลูกสาวล่ะพอน้องแต๋วเพิ่นขอเวลาอีกสามมื้อ สิมาอยู่นำแต่ว่าเรื่องที่ผ่านมานี่อยากเอามาอยู่ย่ำอยู่แต่ว่าเพิ่นให้เสียควาย เลยบ่มีปัญญา ที่จะเอาลูกสาวมาอยู่นำ ต้องเลยจำเป็นยอมเนาะ อืมอืมอืม พุ่นแล่นไปพุ่นเลยหลานชายจ้ะ ไปเพื่อนน้องน้ำพลนะผู้น้องแต๋วแล่น้ำลังอยู่ผู้
เพิ่นเก่ามาเอง
<laughs> ฮะ
เอามาเองจำบัน
โอ้ถ้าเขามาเองนี่ไล่บ่
ได้ไหม
ถ้าถ้าเขาเอา
ถ้าไปเอาอยู่บนนั้น เขายังได้งู กันบ่ได้บ่ได้ควายกับงูแทนได้
อืม
แทนแทนควาย
ถ้าว่าใจเชื่อมากของเราอยากมานี่บ่ได้เสีย
บ่
โอ้แต่ที่บ้านมาเราบ่อยากมาเองบ่
แต่เราเพิ่นมาเราลูกมาเองเลยครับมีเฮามีบ้านเว้า
อืม
แล้วลูกลูกยังมากันมาคอยบ่ได้ไปตัวไปบ่ได้ไปอยู่เอาใจลูกลูกยังมากอะมากอะลูกคอยเอา
อืมอืม อื
คอยบ่ปะลูก
มอืมอืม
ถ้าเกิดตำคนเฒ่าเอาลูกมันจะไปใช่ก็ไป
แม่น
ลูกก็พอพออยู่ใจลูกก็ไปน้ำ
โดย แต่
เขาเขาวนจังใด
แต่ที่ว่าไอ้ชุมเจ้ามาตะกี้นั่นไผชาเดียงเราค่ะพูดอันละอันลูกสาวเจ้าผู้น้อยนี่
คนในบ้านนั่นแหละแถวในบ้านฮะ
คนฮักแพงกันบ่
โดย
โอ้ฝากให้เพิ่นเลี้ยงให้
อือน้องอือน้องเขา
เออเออน้องทั้งเมีย
เออน้องทางเมียก็แม่นเออน้องทางพ่อก็แม่นแล้ว เอาโพยบ้านนั่นก็ในเช้านี่บ้านนี้เอาโพอยู่พุ่น มันมันก็เมือนละแม่มัน
อื
แต่ก็เอาโพอยู่พุยพุ่นเลย
ม โดย
เนี่ยแม่มันเคลียร์แล้วก็ ลูกมันมันมันไปได้มานำไปได้มานำกัน
อืม
ชวนมาเด็ดหน่อยไปเมื่อ เมื่ออยู่น้ำค่อยบ่เขาเมื่อล่ะ อยู่ที่แหละอยู่นำแต่เช้า ในเช้าก็อยู่ก็อยู่
อืม
ในเช้าก็ไป ไปได้ให้ไปได้เครียดแล้วเขาก็หักหักแพงอยู่
อืม โดยแต่ตอนนี้ก็อยู่น้ำละสาวที่เจ้าเว้านี่บ่
โดย
โอ้
เยอะมากเลยบ่มี งูมีประยังบ่มีควายเขาว่าอยากได้งูควาย มันบ่มี
อืม แต่ว่าน้องแตวโทรหานี่โทรหาเมื่อคืนนี่เพิ่นน่ะอยากมาอยู่บัดนี่
ให้มันอยู่หัน โอ้อยากมาอยู่
เอ่อยังมาอยู่น้ำเอื้อยน้ำพ่ออยู่
โดยก็มันมาเอง
ติ มาเองนี่บ่เสีย
บ่เสีย
ถ้าเฮาไปยั่วไปหยังมานี่เสีย
ได้ไปยุเขาว่าไปยุอันนั้นไปเอามัน
เออ
ฉันก็ไปแล้วได้เงินได้คำเพื่อเขาไปเท่านึง อันนี้คือจะวนยานเขาว่าอันนั้นไปยุเอาลูก เกิดไปในนั้น
โดย อืม
อันนี้อิงตามใจเขา
อืมเราง่ายๆว่า ทางทางในบ้านก็แบบว่าเพิ่นให้สิทธิ์ของเด็กเด็กว่าจะใจสมัครอยากมาเนี่ยบ่เสีย ปากกาบอกว่าเป็นบังคับเนาะ
โดย
ถ้าแบบเต็มใจมานี่บ่เสียถ้าเฮาไปยั่วมานี่เสียงัวเสียควาย
อันนี้จะใจใจ
เป็นฮีตของบ้านเพิ่น
โดย เขาจะได้งัวจำมาลงพีตอนนั้น
อืม สมมุติว่าน้องแต๋วไปเฮ็ดซัมโมโนนี่สิยากอยู่บ่พอแต่ความคิด
ยังว่าแล้วไปบังก้อนให้แต่จะแต่ไปบังก้อน เขาเฮ็ดให้จะรัก
อืม ถ้าเฮ็ดนี่ก็พ่อก็ต้องได้เฮ็ดนำกัน
คือกันนั่นแหละ
พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว
โดย
มีพ่อมีน้องแต๋วสมมุติว่าจะเอาน้องเข้าก็ต้องมีน้องนำ
โดย
เนาะอืมๆถ้าสมมุติว่ามีเงินเนาะ
แต่ก็จบมาแล้วทั้งลูกทั้งพ่อแล้ว
อืม บ่บ่ขอโทษบ่มีสำมะโนครอบครัวนี่แต่ว่า เวลาคนตายคนเสียในบ้านเจ้าได้เสียเงินประกันภัยให้เพิ่นอยู่บ่
บ่ ไม่ได้เข้า
อ๋อ บ่ขอโทษเนาะอันนี้คือเฮาบ่ได้สับแทรกในครอบครัว
เราต้องต้องไม่ได้เข้า
บ่ตรงๆคือเจ้าบ่ได้เข้าบ่ได้เสียเงินประกันภัยเวลาคนเจ็บคนตายนี่เจ้าบ่ได้เสียนำเพิ่น
คนตายไม่ได้เชีย
อ๋อ
เขาไม่ได้เก็บนะครับไม่ได้เข้า
บ่มีสำมะโนหรือว่าบ่ได้เข้า
มีจำนวนก็ผู้มีก็เขาไม่ได้เข้าก็ไม่ได้เชีย นักไล่คนนี้ไม่ได้เข้าไม่ได้เชีย สมาคม
อืม เนาะบัดนี้ขอโทษเนาะสมมติว่าเกิดห้าเนาะเฮานี่คือเฮาบ่ได้สับแซงในเฮือนเนาะในเฮือนในชานคือว่าเกิดห้าว่าเฮือนในครอบครัวเจ้ามีคนเสียนี่ก็บ่ได้มีไผเสียให้เจ้าแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ละเฮาบ่ได้เข้า
อืมคือเสียตาทิ่มแล้วล่ะบ่ได้มีหยังเลยเนาะ
ตาทิมแล้วละโดย
อ๋อ อย่าได้โพย เฮ็ดสัมมโนได้เข้าสังคมน้ำเพิ่นได้
โดย
เขาเสียประกันสังคมนี่เฮาเพื่ออนาคตมื้อหน้ามื้อในนี่แหละ
ก็ก็บอกอยู่เห็นใบชมโนเด้อว่า คันบ่ได้ชมโนก็ว่าคนพิเศษแม่นเขาแล้ว
แม่น
ยังบ่ได้เฮ็ดจังไรบ่ได้เฮ็ด
อืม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 
มันแพงบ่จักแล้ว
ถ้าว่าเพิ่นเปิดให้เฮ็ดนั่นบ่แพงถ้าว่าเฮาเปิดเฮาเฮ็ดตอนที่ว่าเพิ่นบ่ได้มาลงมาเฮ็ดสัมมโนนี่ก็ เฮาเคยเฮ็ดที่ผ่านมานี่ เฮ็ดให้น้องมวยเนาะว่าตรงๆเลยเฮ็ดน้องมวยนี่ตกอยู่สี่ล้านปลาย
โอ้
แดนแล่นจากสวรรค์ ไอ้บ้านหนองนาคำมาบ้านนาโพ นักอันนาโพนาเก่ง นาโพนาเก่งผีแดนบ้านบ้านเกิดเมืองนอนแม่น้องหมวยเช่นในบอกในบ้านแล้วก็เฮ็ดใบยั่งยืนที่อยู่ใต้ถ่ายรูปติดวัด แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายยังแต่เส้นในบอกในบ้าน บ้านบ้านพูดบ้านพี่ ให้เพิ่นรับผู้ เขาสิไปอยู่ใส่ ประมาณสี่ล้านปลายถ้ากินขายอยู่ ตะกี้นะแต่ว่าเรื่องที่ว่าสิมีเงิน อยากเฮ็ดอยู่เนาะพ่อเนาะอยากมีอยู่เนาะ
โดย เฮ็ดอยู่ ยังบ่มีเงินเฮ็ด
อืมอืมอืม
อย่าเฮ็ดแต่ห้องบน
เนาะ โอ้ย ฮะสันมีแต่ประมาณนี้ก่อนให้พ่อกินข้าวกินน้ำเลยจังว่ากัน กินไปกินมาสิบดเลยป้าเก่งเนาะเจ้า <laughs> กินบดกล่องเลย อืมบดอะไรแต่เว้ยนี่ <laughs>
เฮ้ยยังอยู่ ก็แบ่งเอาตัวนี้ เอาไว้ให้ร้านน้ำ
อ่า โอ้เนาะ โอ้ ว่าส่งอหย่างเนาะนะ
ไปนำกันบ่
ไปใช้
สิไป บ้าน
ไปสิไปบ้าน ไปจังไร
ก็ไปทาง เอื้อยเพิ่นสิไป
ไปจะชิเมื่อบ้านบ่ พอดีได้เอ่ยสิพาเมื่อค่ะ
เพิ่นก็สิไปนำ
อืมอืมอืม ไปกับไป
เตรียมเลยเพราะว่าตอนแรกทางทีมงานมาหลาย
แมนแมน ใส่พ่อได้ครอบพ่อกับเมื่อบ่หรือว่าให้พ่อเนาะลูก
เอาร้านเลย บ่ให้พอ
บ่ได้มือ
อืมโอเคโอเคจะเอาเออจบคลิปดีก่อน เนาะอ่ะสบายดีเด้อพ่อเด้อเนาะน้องแต๋วชวนมาบ้านก่อน
สบายดี
โอ้ยไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ว่าสบายดีเด้อเนาะ